กรณีย้าย
ก็เป็นกระบวนการของรัฐสภาค่ะที่ต้องไปผลักดันในรัฐสภาค่ะ
จุดยืนของรัฐบาลเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอะคะเพราะว่ามันมีสองฝ่ายที่
ไม่ค่ะก็คงจะต้องไปทางสภาพิจารณาค่ะคือมันเป็นร่างที่มีการยกร่างแล้วเราก็เอานำเรื่องร่างนี้เข้าไป
ว่าทางผู้ว่าหรือว่านายอำเภอเข้าไปห้ามปรามไม่ได้ตรงนี้เราจะมีมาตรการใดๆไหมคะเพราะเขาบอกว่าเขาจะมาขอร้องกับนายกเองเลยเพื่อที่จะให้แก้ปัญหานี้โดยตรงเรื่องน้ำอะค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้ก็คงต้อง
เดินหน้าหน่อยครับ
พี่ขวัญเนี่ยบัง
ไอ้หนุ่ยคราวนี้มันบังกู
ท่านผู้ชมครับกรณีย้ายปลัด
จะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบให้กับโลกกว้างใหญ่ให้สวยงามสร้างมิตรภาพใหม่ ที่รักกัน ให้แต่สิ่งดี พูดแต่สิ่งดี สร้างความสุขกัน สร้างความรัก